ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับบุ้งอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ บุ้งจะมาทำตาแบวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ไม่ใช่แบบนี้ คือจะมาทาตาลุคใสๆแบ๊วๆนะคะ แต่ปากอาจจะไม่แบ๊วนะคะ เพราะว่า ปากเนี่ย เป็นคนชอบทาปากสีแดงๆ แต่ให้ดูตา อันนี้คือทาแค่อายแชโดว์ไปก่อนนะคะ ปัดมาคาร่า คือวันนี้นะคะ บุ้งจะไม่มาแต่งตาลุคแบบว่า smoky eye เข้ม อะไรอย่างนี้ คือวันนี้จะไม่เขียนอายไลเนอร์ จะไม่เขียนขอบตาล่างนะคะ แต่จะมาทำตาแบ๊วด้วยตัวนี้เลยค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะคืออายไลเนอร์ชิมเมอร์นะคะ ของแบรนด์ Sivanna นะคะ นี่ ซึ่งบุ้งใช้ตัวนี้นะคะ เขียนขอบตาล่าง คือหัวตา ให้ตามันดูแบบวิ้งวิ้งอ่ะ แบบแบ๊วๆอ่ะ นี่ แต่นี่คือบุ้งทาอายไลเนอร์ เอ้ย ไม่ใช่อายไลเนอร์ดิ โอ้ย สับสน ทาเนี่ย อายแชโดว์ ทาไปก่อน เพื่อให้มันเข้ารับกับเปลือกตานะคะ เดี๋ยวนี้บุ้งจะเขียนตัวนี้ให้ดู ว่าทาแล้วออกมา มันจะแบ๊วขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ สายตาดูแบ๊วมากเห็นไหม นี่ขนาดยังไม่เขียนอายไลเนอร์ยังไม่เขียนขอบตาล่างนะเนี่ย นี้เราก็ลุคใสๆเนาะ นี่เห็นไหม มันเห็นความแตกต่างเลยนะ ก่อนเขียนกับเขียนแล้ว นี่ ถ้าเพื่อนคนไหนยังดูไม่ชัดนะคะ ดูรีวิวค่ะ เห็นความแตกต่างกันแล้วเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องสำอางทั่วไปเลยนะคะ ราคาถูกมาก แล้วอย่างคือมันดีแล้วก็ติดทนนานตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย วันนี้นะคะ บุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตามได้ที่ Facebook ส่วนตัวเลยนะคะ แล้วก็ IG คลิปหน้าบุ้งจะรีวิวสินค้าตัวไหนอีกก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย